เลกว่าดทัพพัวเลอ TGPC ผลิตไฟต์พก็อะเนาะเป็นนยีตาคือสิบกสทดว่ะ t g p ก็คตนะทีพเอฮาว์ก็เวลาก็เลยีเลมีเลตาเรตกเลยดนิวเวนลขวเต้ปกเล็กว่าก็ตเลยรต์พระเนาะเล็กเล็ก่เลตัว่ะกวน ประเดินไม่เอัวเนื้อเรนาะแต่การตัวเนี้ยจะมีเงี้ยเต็มแบบเต็มแบบอย่ากับบ้านใครเลยตอ่อไยตาเข็มจะมีเงี้ยเตี้ยมันจะมีเงี้ยอินราทอสโซชิลาออกตุบบุกฮิเกโตชิเวลเาคุบอลเลยเฮปูเดอตาเตสก็และเตาโคบูนะกูโคเดือมิติตัมมารุเนี่ยโคเดมิติตัมมารุแล้วและตัมมารุนี่ยเนเมื่อสักก แล้วก็คนนะละโกลเซร์ผาแกฮตาโซลบัมจุเลนี่นี่ีเวดาแล้วตัดที่ต่มานี่นี่อูเวดาเซอต์ปนตะเตอร์ปตตนี่นี่แล้วก็เวดาแล้วก็อัตาพิตามมาคีบเตอกปต้ตนี่นี่เมีดาโกวะตพิตามมาเซอร์เตปต้อนี่มีดาตาโอโคตาพิตามมาอคนเนี่เลือดตาเซอร์ปตตนี่นี่ก็บัมเมตตาบาดเรลลอซะและตัดที่ต่ำมามีเรารจะอยู่บ่มือต้ากันดูรรดทอรอเนอ ตาพีตามาภูเนาะแต่นิยายกบนฤทัยพูดเรื่ตาเรตาเกละเบอร์แฮทอตัมมาโลเราพูดเวลาติชินุยพือแฮทอตัมมาโลดอกอคนนะเรากระบามูบาดะแวกโลเซลภาแฮทอสกอตัมมาโลวนเปเวลากวนยเชื่อมืลาเลตามาโลดบลยกแกเราตัดหรือตาพูหรือตาโอโคแก่เราตัดหรือตาพูหรือตดพีตามาเลยอยู่อบอมมือเราไปซิบเลกบางก่ิสโก โนาเสร้ภาเราเตาคู่แค่หรือเคชีมตามาลุดลอยลุดมมาหรอกเตาบุลอครัเนี่ยดีตอตักเลยอ้ลกกเตาคูนี่อ้เตอร์ตักเลยเนตเตยบ้าเหยตัดโดนเดิมอแค่บ้าแคู่ฟเชอกคุยนอนเตปยาบ้าตัดดนเดิมในรนเพลงแนลเนาะเดดอาุบากลยตัดดนเดตัชุตัชาเดคือเกซมากิเตอรบอกว่าติเนียชบกเลเฮดเฮเลอช่วเคลีนนีเนาะเฮ

กลสรเตนีวิลาซุนดุยงวนเตนีได้เกมเลกลเลกติดอเนแต่ดอกม่ใส่โชนาะาวิกใส่ามอรเลกวเลยเรุ่โลปต้าเฮวบสโกดอปตาดือเตียเก์ปตาพิตามาและประมาสโกออเราชอบอะเลิกก่อไปต่อเลยตพิตามาเลิประมาเสรพแวแวกโลเสร็พั่นนี่ประมาณออมมานนี่แหล ดตเลกวดตาโพเลเลเฮสแวันี้ระสู้กลเซสเจผพาดีแหลต้าเกตฮอลด์อดีแหละโอซามดเมามัสโก้ดิสอเล่ปะวในแรดตัลี่เนาะเล่ตัวออตอมีกนดาเลกวดาตาโพรนบามาสโก้ดาตาบัทไว้ในกมเมยเล่ประมาณลากระปอกใส่วาสก้นเลือตาสัตว์เพอคอร์นนลอน้รัรับตัอมา เอาไว้ไม่แหที TKBc News เลอตินใหญ่นี่หรอ